เซ็กซี่มาก
ดี
อืม
สุดยอดมาก
dark ว่ะ
มันคือดีอ่ะ
วรรณสิงห์
ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอ
คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุล
ผู้คน
ส่งคลิปนี้มาให้ผมดูแล้วบอกว่าอยากทราบ
วัยเด็กน้อยยิ้มใสแฟนเดินเป็น
ความรู้สึกเมื่อได้ชมคลิปนี้
สิ่งเล็กๆแสนธรรมดา
ผมรู้แค่ว่าเป็น
ที่คุณไม่เคยรู้
เพลงใหม่ล่าสุดของเขา
วันนี้ยัง
จากการที่ได้ดู teaser ไป ก็พบว่ามาธีมซอมบี้แน่นอนค่ะ
เพลงอะไรก็ไม่รู้ วรรณสิงห์
tie-in แฟนตัวเองตลอด
มาริยานี่ก็มิสยูนิเวิร์ส
ออกไปข้างนอกกันไหม
สวยจะตาย
ความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่ ผู้คนเดินเล่น
ข้างนอกข้างใน
ตืดตืดตืด
เด็กน้อยยิ้มใสแฟนเดินไปเป็นคู่
เซ็กซี่มาก
ข้างนอกต้องดูสวยงามแน่ๆ
สิ่งเล็กๆแสนธรรมดา
แล้วมาริยาเนี่ยทำไมแต่งหน้าอย่างนี้ฮะมันดูแล้วยังกับสาวอายุเจ็ดสิบ
ความสุขที่คุณไม่เคยรู้ ไม่เคย
อ้าวสิงห์สิงห์ร้องเองเลยเนี่ย
ว่าจู่ๆ ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่
มันมีความเป็นบทกวีฮะ
ไม่ รอคนแขวนคอ
มันไม่เชิงเป็นแรปนะ
ภาพไม่คมชัด
เชื่อกู
อ่า
เสียงดนตรีก็ไม่มันไม่เล้าใจไม่มีทีท่าจะเต้นเลยฉันอยากจะโยกตัวฉันอยากจะฟัง
ไม่มีศพตามท้องถนน ไม่มีคนยากจนให้คุณทนดู
เอ็ม วี แล้วโยกตัวเอ็ม
เมืองไทยนี่โคตรน่าอยู่
วี ของเธอมันไม่โยก
เอ๊ะวรรณสิงห์ก็เคยมีภาพแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
มึงอย่าถาม มึงเชื่อกู
ข้างนอกมันสวยมาก
ออกไปข้างนอกกันไหมผู้คนมากหลายรอเราอยู่
จริงๆฉากได้เลยนะฉากสวยมากเลยแต่มันมืด
ต้องดนตรี ไปโรงเรียน
เฮ้ยไม่เคยเห็นวรรณสิงห์
เจอคุณครู
เวอร์ชันนี้ว่ะ
แค่จังหวะได้นี่
ผมเดินผ่านเด็กน้อยแววตา
ก็ได้แล้ว
ชอบ
เศร้าสร้อยเฝ้าศพแม่อยู่ผมเลยเดินไปบอกน้องว่าสู้ๆวันพรุ่งนี้
ประเด็นดี
คำว่าสู้ๆนี่พูดอยู่บ่อยมากเลย
ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่ วันนี้วันสงกรานต์ทางรัฐบาลก็เตรียมงานมา
มันเป็นมันมีเรื่องของการแสดงด้วย
ฉีด ก็ช่วยอภินันทนาการ
แล้วในขณะเดียวกันมันก็มีความเป็น หนังทดลอง
หลัง
เหมือนแบบทั้งเพลงมีแบบสี่เวอร์ชันน่ะด้วยกันน่ะ
เสิร์ฟ I love you
งงคือมันคนละช็อตเลย
มีความเป็นละครเวทีมากมีแบบ contemporary dance
แต่ชีวิตจริงๆมันแร้นแค้นจริงๆอ่ะมันมีปัญหาซ่อนอยู่จริงๆอ่ะ
ชีวิตกำลังทิ้งเราไป ดมกลิ่นหัวใจเหม็นยิ่งกว่าขี้
ยิ่งกว่าขี้เปรียบเทียบได้โหดว่ะ
ความสิ้นหวัง ความเกลียด
เก่ง เฮ้ยวรรณสิงห์
ความเศร้าความเหงา
อยู่ไม่กลัวจะโดนอุ้มหายสาบสูญเหรออยู่ทำอย่างนี้ได้ยังไงกล้า
ปรี ทุกความรู้สึก มันมารวมอยู่ตรงนี้
อุป production ดีเลยอ่ะ
ช่วยอยู่เป็นเพื่อนผมที อยู่กับผมที
สมกับที่เป็น content creator นะฮะ
แล้วน่าจะเป็น เอ็ม วี ที่ทำยากมากเพราะว่าเป็นสถานที่จริงหมดเลยที่มาร่วมเป็นภาพประกอบใน เอ็ม วี
เสียงคล้ายๆคอสชอ่ะ
คุณทุ่มเทนะคุณสิงห์นะ
ทำมาหากินกันต่อไปไม่ต้องไปสนใจปัญหาอะไรละ
จงเป็นคนกล้าหาญที่ขี้ขลาด
เหมือนสิงห์กำลังสอนพี่หรือเปล่า เอ็ม วี เนี้ยสิงห์กำลังสอนพี่นะ
เอ๊ะวรรณสิงห์เขามีความสามารถทางด้านการแสดง performance แบบนี้หรอ
ลาดขายความฝันที่ที่ทุกอย่างเหี้ยหมดก็เพราะว่าพวกมัน
ว่าใครเหี้ยวะ วรรณสิงห์บอกทุกอย่างเหี้ยหมดใครเหี้ยประเทศไทยยังมีคนดีเยอะแยะอย่างน้อยกูก็ไม่เหี้ย
เขาเถื่อนไม่ใช่เหรอ
กราบใครบอกต้องกราบต้องกราบกราบใครอ่ะ
ก็คือแต่เดิมก็ต้องขอร้องอ่ะ
น่าจะเข้าชิงอะไร award award ของปีนี้ได้หลายรางวัล
โกรธกูต้องโกรธเช้ามาฟังเสียงนกสีฟ้าที่บ้าคลั่งได้ครับได้ผมจะโกรธผมจะเกลียดจะช่วยเป็นพลัง
การกราบการขอร้องการวิงวอนมันได้ประโยชน์จริงๆเหรอ
อืมสิงห์ทำเองหมดเลยเหรอคะอืมเนื้อด้วย
เอ็ม วี อันนี้ของเขาเรารู้เลยว่านี่อารมณ์ศิลปินล้วนๆเลยฉากเชิกอ่ะมันจะต้องมืดมืดมัวมัวให้เหมือนกับเพลงที่มันพูดถึง
ที่สำคัญคือมันต้องไม่ตั้งใจว่ากำลังจะฟังเพลงป๊อปสักเพลงหนึ่งแต่เหมือนกำลังดูหนังสั้นดูหนังทดลอง
ความไม่เป็นธรรมในสังคมความอยุติธรรมของประชาชนที่ได้รับ
ผมโกรธพอหรือยังครับ ผมโกรธ พอหรือยัง
โกรธคือการทวงสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ของเราสิ
แต่มันไม่สว่างไงมันมืดมันดูไม่รู้เรื่อง
เบส เด่นมาก
แล้วก็เสียงดนตรีมันน้อยเกินไป
ข้างนอกก็สวยงามอยู่แล้ว
แม้กระทั่งร้องวรรคเดียวซ้ำเดียวยังไม่ซ้ำทางเลย
สุขที่คุณไม่เคยรู้ วันนี้ยังหายใจอยู่ วันพรุ่งนี้ก็สู้สู้
ไอ้คำว่าสู้สู้นี่แบบมัน hurt มากอ่ะ
มันเป็นการพูดที่มีจังหวะ
มันเหมือนกับการยอมจำนนแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อให้อยู่กับสิ่งเดิมๆต่อไปอ่ะ
อ๋อ
ปิดใส่หมวกไอ้โม่งทำไมไม่เข้าใจ
ตามท้องถนนไม่มีคนยากจนให้มึงทนดู เมืองไทยนี่โคตรน่าอยู่เชิญทุกคนออกไปดู
สิงห์ against dictatorship เหรอคะมันก็ค่อยรีดขึ้นเนาะ
part ดนตรีที่ซ่อนอยู่ข้างหลังจึงมีรายละเอียดที่น่าสนใจอยู่ด้วย
ความทุกข์มันมีแต่เราพยายามไม่อยากจะดูมันอะ
ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่ ออกไป ออกไป ออกไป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 
ดี
สิงห์จะนัดพี่สัมภาษณ์เมื่อไหร่คะเรานั่งคุยกันดีไหมคะ
ยังเป็นสิ่งที่มีความหวังสำหรับน้องๆเยาวชนและประชาชนที่หมดหวังกับชีวิตนี้
สุดท้ายก็ต้องจมอยู่กับห้องเงียบๆอยู่ข้างในเหมือนเดิมกลืนน้ำลายเลย dark ว่ะแต่จริง
ฉากดีแต่เสียดายมันมืดไปหน่อยสองดนตรีเสียงมันค่อยมันไม่เร้าใจเขาต้องไปแบบว่าเพิ่มเสียงดนตรีให้มันแบบจังหวะมันได้มากกว่านี้เพื่อให้คนฟังแล้วมันฮึกเหิมอ่ะเพลงเนี้ยจะปลุกใจกลุ่มประชาธิปไตยเชื่อฉันวรรณสิงห์
เหมือนกำลังดูเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งจากคนคนหนึ่งเพื่อมาถ่ายทอดพี่ลูกกี้ชอบท่อนท่อนหนึ่งเขานี่คือตื่นมาทำมาหากินอะตรงภาพขยะเยอะๆและมีรถแทรกเตอร์รถอะไรคุ้ยขยะขึ้นมาทุกคนต้องทำมาหากิน
ความรู้สึกแรกคือประหลาดใจครับเพราะว่าเป็นเป็นแนวเพลงที่แปลกมากๆ ไม่ค่อยได้เห็นเพลงแนวนี้ มันเป็นคำพูดที่มาร้อยอยู่ในเมโลดี้อะไรพวกนี้ครับผมเลยรู้สึกได้ถึงความเป็นละครเพลงมากกว่าแบบเป็นเพลงฟังปกติอะไรพวกนี้ครับ เปิดเข้าไปดูใน description ของ Music Credit อะแกทำเองหมดเลยนะทุกคนสุดยอดมากๆจริง
ผมชอบฉากที่สิงห์โกรธนะเออเนี่ยสุดท้ายพอคนหนึ่งมันทนไม่ไหวกับระบบแบบนี้แล้วมันโกรธอ่ะการกราบการยอมจำนนการร้องขอมันไม่ช่วยให้ปัญหามันถูกแก้แล้วสุดท้ายโกรธก็ถูกมองเป็นคนไม่ดีแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับไปนั่งอยู่ในตรอกในห้องเงียบๆแล้วก็ยอมรับกับปัญหาอย่างนี้ต่อไปอ่ะอย่างเพลงวิโรจน์ก้าวไก่เนี่ยนะครับก็เป็นเพลงที่เราใช้รณรงค์ในการหาเสียงใช่ไหมครับแล้วเราก็พูดถึงปัญหาแต่ว่าเพลงข้างนอกเนี่ยคือจงใจสะท้อนความจริงที่มันโหดร้ายความจริงที่มันแร้นแค้นของสังคมอ่ะ
ทันทีที่เปิดเทปก็คือขอให้ติดต่อกลับมาสิงห์มีคิวมาไล่พูดแทนคนอื่นซึ่งเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราหดหู่สลดใจอะถ้าสิงห์โกรธเราคือเพื่อนกันค่ะมึงอะเออ <laughs> มึงอะ <laughs> มึงอะเออน่าจะมึงเดียวกันแหละสิงห์พี่ก็มีมึงของพี่ที่อยากจะสื่อสาร เหมือนกัน
ดีในทุกมิติเลยครับแสดงความเห็นต่อสังคมในเรื่องต่างๆอย่าไปคิดว่ามันเป็นเพลงให้คิดซะว่านี่คือคอนเทนต์จากคุณวรรณสิงห์ที่มีทั้งบทกวีทั้งเพลงและก็ภาพและก็ performing art ผสมอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมด
นักร้องคนนี้เก่งมากอะคือรู้ถึงความพยายามของเขาเลยแล้วมันเป็นกวีอะในเพลง ถ้าเรายิ่งฟังแล้วยิ่งแบบได้ message อะไรมารู้สึกว่ามันแบบ ถูกแพ็กเกจมาดีอะ Art direction การถ่ายทำทุกอย่างมันคือแบบมัน top notch มากๆ choreography ก็ดีด้วย คนเต้นสองคนนั้นนะที่อยู่ข้างหลังพี่สิงห์ก็แบบอืม add flavor ได้ดีจริงๆ แต่เสียดายไม่เห็นหน้าเนาะมันคือดีอะนักร้องก็หล่อคือทาเมคอัพเยอะขนาดนี้ก็ยังมีกลิ่นหล่อ so ทุกคนนะคะ WANNA XINGH นะคะ New Guy on the Block กับเพลงข้างนอก ไปดูกัน
รักกัน
Yes. <laughs>
ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่